ซ่อมรถไป 25 วัน แล้วประกันภัยจะจ่ายค่าขาดประโยชน์แค่ 10 วัน แล้วทำยังไงคะ ไปร้องคปภ.ก็แล้ว สวัสดีครับ ก็ฝากติดตามเพจศูนย์วัตถุมงคลคู่บุญคู่บารมี ได้ของแท้ได้ของมงคล ไม่ต้องไปถึงวัด วัตถุมงคลที่ทำไว้ในเพจเพื่อเผยแผ่บารมีธรรมของพระเกจิอาจารย์หลายๆท่านก็พยายามจะเอามาลงให้เป็นของมงคล ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ส่วนหนึ่งของจีน เกาะหนึ่งที่ว่าคนรวยอยู่เยอะ มาพูดเรื่องค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถ มันมีคนปรึกษาเข้ามาตลอด เรื่องนี้มาเล่าให้ฟังกันตลอดว่าซ่อมรถไป 25 วัน แล้วประกันภัยจะจ่ายค่าขาดประโยชน์แค่ 10 วัน แล้วทำยังไงคะ ไปร้องคปภ.ก็แล้ว มันทำอะไรไม่ได้หรอกครับ มันมีทางเดียว ประกันภัยยังโดนฟ้อง คือคุณอย่าไปคิดว่าการฟ้องคดีเนี่ยมันเป็นเรื่องยุ่งยาก การฟ้องคดีมันไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก ประเด็นก่อนว่าค่าทนายเท่าไหร่ มันคุ้มไหม ผมยืนยันว่าคุ้ม แต่การเรียกเนี่ยมันอยู่ที่ทนายแต่ละคนว่าจะเรียกค่าทนายกี่บาท แล้วก็เดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้ดูที่เขาว่าปรึกษาแล้วก็รูปรถที่มันเกิดเหตุเนี่ยว่าจะทำยังไงก็เจอกรณีอย่างนี้ ก็ไม่มีทางอื่นนะครับ ก็มีทางเดียวก็คือหาทนายฟ้อง การฟ้องคดีเนี่ยยื่นฟ้องเป็นคดีคุ้มครองผู้บริโภคได้ไหม มันก็ต้องดูว่ารถเรามีประกันภัยหรือเปล่า และใครเป็นคนจัดซ่อม สิ่งสำคัญคือตรงนี้ว่าใครเป็นคนจัดซ่อม โดยหลักประกันรถเราเนี่ยที่มีประเภท 1 ประเภท2บวก3บวกเนี่ยจะเป็นคนจัดซ่อม สมมุติว่าเราทำประกันภัยกับบริษัท A บริษัท A ก็จะเป็นคนจัดซ่อม เพราะฉะนั้นบริษัทที่จัดซ่อมด้วยเนี่ยมีส่วนผิดด้วยครับ มันชัดเจนเพราะว่าคู่กรณีเป็นคนบอกเองว่าซ่อมรถ10 วันเสร็จ เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือก็ต้องเป็นหน้าที่ของบริษัท A ในการฟ้องคดีคุณก็ไม่เสียค่าธรรมเนียม แล้วคุณก็เอกสารให้ทนาย ทนายก็จะทำฟ้อง มันไม่ยุ่งยากอะไรเลย มีแต่คุณคิดไปเองว่ามันยุ่งยาก แล้วก็ฟังทะแนะข้างบ้านบอกมา หรือคนที่รู้ไม่จริงบอกมาว่ามันยุ่งยาก ผมยืนยันเลยว่ามันง่ายมากในการฟ้องนี่ผมชอบด้วยแบบนี้ง่ายจะตาย โอเคนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วย ขอบคุณครับ